สี่ข้อง่ายๆที่ทำแล้วแฟนอยากจะอยู่ด้วยมากๆนะคะ จริงๆมันเป็นอะไรที่ง่ายนะ แต่หลายคนมองข้ามนะคะ มองว่าไม่ให้ความสำคัญหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นไรก็ทำก็ได้ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำบ่อยๆเนี่ยมันทำให้คนคนหนึ่งอะค่ะเขารู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญ คุณคือของมีค่าที่หายากนะคะ เพราะฉะนั้นมันทำสี่สิ่งนี้บ่อยๆนะคะ อันแรกเลย อย่าเป็นคนเงียบที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดเอาเองเดาเองนั่งเทียนเอาเองนะคะ สิ่งนี้มัน มันทำให้หลายคู่นะมีความสัมพันธ์ที่ดิ่งลงมาเยอะแล้วนะคะ เพราะอะไรเวลามนุษย์ เดาเองคาดเดาเองคิดเอาเองเนี่ยบางทีมันคิดลบไง <laughs> คนเรานี่จะคิดบวกเนี่ยให้ให้แฟนเราแบบว่าเอ้ยเป็นคนดีเป็นอะไรที่เวอร์ชั่น work work อย่างเงี้ยบางบางคนคิดไม่ได้เลยบางคนคิดแต่แง่ลบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อธิบายนะคะหรือว่าเราไม่ถามเราไม่สื่อสารออกไปอย่างเงี้ยมันมีโอกาสสูงมากเลยที่คนของเราหรือคู่ของเราจะคิดในแง่ที่มันเป็นแง่ลบนะคะเพราะฉะนั้นครูว่าการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับความสัมพันธ์มากๆนะคะต่อมาข้อสองก็คือ เราควรห่วงใยเรื่องเล็กๆน้อยๆของเขานะคะเช่นหาอะไรให้ทานอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสนใจเรื่องพวกเสื้อผ้าแต่งตัวของเขาหรือว่าขับรถไปส่งอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าหยิบน้ำมาให้ทานหรือว่าช่วยถือของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆน้อยๆมันคือการสร้างบารมีทางใจนะทุกคน ถ้าวันนี้เขาแบบมีปัญหากับคุณแรงๆเลยนะแบบว่าอุ๊ยจะเลิกดีไม่เลิกดีจะเลิกดีไม่เลิกดี นึกย้อนถึงความดีของเราอะ ถ้ามันไม่มีเลยโอกาสที่เขาจะตัดสินใจไปเนี่ยสูงแล้วก็ง่ายด้วยแต่พอนึกย้อนมาแล้วโอ้โหคนคนนี้มีความดีเยอะไปหมดเลยอะมันเป็นคนน่ารักอะเล็กๆน้อยๆคือสนอกสนใจเราไปหมดมองเห็นไปซะทั้งหมดอย่างเงี้ยคุณว่าเขาจะกล้าตัดสินใจไปจากคุณไหมบางทีก็คิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่าเราจะไปหาคนที่น่ารักแล้วก็ห่วงใยเราอย่างเงี้ยมันหาไม่ง่ายนะทุกคนบางครั้งก็เหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่มาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณจริงๆอ่ะบางทีเขาก็ไม่ทำหรอกค่ะเขาเอ่อมักจะทำเพื่อ อันแรกหวังผลอะไรบางอย่างอันที่สองก็คือเขาเป็นห่วงคุณจริงๆแล้วแต่ว่าเราจะเจอคนที่แบบหลังอ่ะแบบห่วงเราจริงๆเนี่ยครูบอกเลยหาไม่ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่น่ารักได้เนี่ยอันเนี้ยเป็นเสน่ห์ที่ครูว่ามัดใจแฟนให้หลงคุณได้เลยทีเดียวนะคะต่อมาข้อที่สามนะคะก็คือคนที่ไม่ขุดคุยเรื่องอดีตเนาะ อดีตเนี่ยของหลายๆคนนะคะมันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่เรื่องดีไงมันไม่ใช่เรื่องที่น่าจดจำหรือมันไม่ใช่เรื่องที่เอามาพูดคุยกันเป็นเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอดีตบางคนน่ะมันมัน ทำให้ใจฝ่อลงถูกไหมคะทำให้พลังชีวิตหายไปทำให้ขาดกำลังใจทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนด้อยค่าอะไรเงี้ย เราในฐานะที่เราเป็นแฟนกันนะคะเราควรจะรู้เนาะหรือตระหนักรู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องนี้แฟนเราไม่โอเคนะคะอย่าพูดขึ้นมา ถ้าเกิดเราคิดแบบนี้ได้และก็ทำได้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากๆเก็ตไหมคะเราจะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมันเต็มไปด้วยพลังงานบวกๆอ่ะถ้าเกิดคุณอยากจะย้อนกลับไปหาอดีตไปขุดคุยอดีตใช่ไหมก็ยกแต่เรื่องดีๆความทรงจำที่มันน่าภาคภูมิใจขึ้นมาคุยกันค่ะอย่างเงี้ยเขาจะอยากคุยกับคุณแล้วก็อยากอยู่กับคุณข้อที่สี่นะคะไม่เปรียบเทียบกันเนาะอาจจะเปรียบเทียบฉันกับเธอเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันเปรียบเทียบแฟนเก่าแฟนใหม่เปรียบเทียบเอ่อเพื่อนของฉันเพื่อนของเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเปรียบเทียบลูกของเราลูกของเขา คือถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เปรียบเทียบอะไรแบบนี้นะคุณจะเป็นคนที่น่าอยู่ด้วยมากๆนะคะเพราะว่าคนที่เขาฟังเวลาคุณเปรียบเทียบอ่ะเขาจะรู้สึกอะไรอึดอัดถูกไหมคะเรารู้สึกแบบ คนคนนี้ทำไมไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ work เลยนะครูว่าเป็นเวอร์ชันที่ไม่ work มากๆการเปรียบเทียบนะคะการพูดให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่เก่งพอไม่ดีพออะไรเงี้ยนะคะหรือไปพูดยกคนอื่นขึ้นแต่ว่ามากดคนของตัวเองเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นการกระทำที่ไม่มีเสน่ห์แล้วก็ไม่มีใครอยากอยู่ด้วยแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นลดการทำสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าทุกวันนี้เรายังเป็นเรายังเคยชินอยู่เห็นแฟนเราไม่ว่าอะไร เนี่ยครูเกตมาเป็นกระจกส่องให้เราอย่าไปทำเลยค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาไม่อยากจะทำให้เราเสียน้ำใจเขาไม่อยากขัดเราเวลาเราพูดแต่จริงๆแล้วเขารู้สึกแย่มากๆเนาะเพราะฉะนั้นจงถนอมน้ำใจนะคะกับคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยให้มันมีคุณค่ามากที่สุดให้เราใช้เวลาทุกวันแบบเวลาทองคำโอเคไหมใครที่อยากได้เทคนิคนะคะในการทำให้แฟนรักในการทำให้แฟนหลงทำให้แฟนอยากจะอยู่ด้วยไปตลอดเนี่ยให้คุณเข้ามาเรียนในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงนะคะคอร์สนี้ครูเกสสอนไว้ทั้งหมด ยี่สิบสาม อี พี นะคะเป็นการสอนให้พวกเราใช้จิตวิทยากับคนที่เรารักถ้าวันนี้นะคะแฟนของคุณเริ่มจะออกห่างนะเริ่มจะแบบเมินเฉยเริ่มจะแบบถามคำตอบคำนะคะ <laughs> เริ่มจะแบบว่า ใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลุดไปที่อื่นแล้วอย่างเงี้ย รีบเอาเขากลับมาเนาะโดยการใช้จิตวิทยาที่ครูเกสที่ให้ไว้ในคอร์สคอร์สนี้นะคะคอร์สนี้สอนให้พวกคุณเนี่ยค่ะ พยายามทำให้ตัวเองเนาะ จากคนที่แบบไร้ค่าจากคนที่เป็นเอ่อเหมือนสสารในสายตาเขาอะกลับมาเป็นคนที่มีคุณค่าให้ได้เนาะคุณต้องอยู่ในเวอร์ชั่นที่มีค่านะคะอยู่ในเวอร์ชั่นที่เขารู้สึกเสียดายอยู่ในเวอร์ชั่นที่เขารู้สึกว่ากังวลจังเลยถ้าจะเสียผู้หญิงคนนี้ไปหรือผู้ชายคนนี้ไปนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะคะ มาเอาความรู้กันแล้วก็ไปลงมือทำไปลงมือปฏิบัติกันเนาะซึ่งการใช้จิตวิทยาเนี่ยมันไม่ใช่การไปออกคำสั่งนะคะหรือว่าไปสั่งให้เขามารักเราไม่ใช่แต่มันเป็นการโน้มน้าวใจเนาะถ้าใครที่เก่งในการโน้มน้าวใจคนนะคะส่วนใหญ่แล้วเรามักจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะอ่าโอเคคอร์สนี้ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย นะคะใครที่จะเข้าเรียนนะคะครูเกรซให้ราคาโปรเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเนาะโดยติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะแคปหน้าจอนี้ไปด้วยนะคะบอกว่ามาจากคลิปคลิปนี้ของครูเกรซเนาะอ่ะโอเคเจอกันในคอร์สออนไลน์นะคะไปเอาความรู้กันนะคะทุกคน